สวัสดีครับ อู spin9 ครับ คุณผู้ชมครับวันนี้เป็นวันพิเศษวันหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่าวัน GAAD หรือว่า Global Accessibility Awareness Day นะครับ ถ้าเกิดแปลเป็นไทยเนี่ยก็คือวันตระหนักถึงการเข้าถึงสำหรับผู้พิการครับ หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินวันนี้มาก่อนเลยนะครับ หรือว่าแบบไม่ค่อยแน่ใจได้ยินคุ้นหูมาบ้าง แต่ว่าไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยมันคือวันอะไรกันแน่นะครับ แน่นอนนะครับว่าคนที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าวันนี้ไม่ใช่วันสำคัญอะไรของตัวเองนะครับ แต่จริงๆแล้ววันนี้เป็นวันสำคัญมากวันหนึ่งสำหรับกลุ่มผู้พิการนะครับ แล้วก็เป็นวันสำคัญในยุคใหม่ด้วยนะครับ นั่นก็คือวันนี้ไม่ใช่วันผู้พิการสากล วันนี้ไม่ใช่วันผู้พิการแห่งชาติแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นมาเมื่อสักประมาณ 10 ปีที่ผ่านมานี้เองนะครับ ในยุคใหม่อย่างแท้จริง เพราะว่าจุดประสงค์ของเขาเนี่ยเพื่อที่จะต้องการให้บริษัทเทคโนโลยีนะครับได้ตระหนักรู้ถึงฟีเจอร์ที่เรียกว่า Accessiblity หรือว่าฟีเจอร์การเข้าถึงสำหรับผู้พิการมากขึ้นนั่นเองครับ เวลาบริษัทเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นฮาร์ดแวร์หรือว่าซอฟต์แวร์ก็ตามเนี่ยเปิดตัวสินค้าใหม่ เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ เปิดตัวบริการใหม่เนี่ยเขาอยากให้ตระหนักนะครับว่าบริการใหม่เหล่านั้นเทคโนโลยีใหม่เหล่านั้นเนี่ยควรจะต้องออกแบบมาให้มีฟีเจอร์ Accessiblity หรือว่ากลุ่มผู้พิการเองเนี่ยควรจะต้องได้ใช้งานสิ่งใหม่นั้นน่ะได้อย่างเท่าเทียมอีกด้วย ซึ่งก็ถือว่าเป็นวันที่ดีมากๆวันหนึ่งนะครับแล้วก็มีบริษัทเทคโนโลยีทั่วโลกเนี่ยให้การตอบรับอย่างมากเลยทีเดียวครับแน่นอนนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะพาไปดูครับว่าผู้พิการในไทยเองเนี่ยมีความสามารถในการใช้สมาร์ทโฟนเป็นยังไงแล้วบ้าง โดยเฉพาะกลุ่มคนตาบอดครับ
แอปที่จะลองสาธิตนะครับคือแอปกล้องแล้วกันครับอ้าวแล้วคนตาบอดเราจะถ่ายรูปยังไงเนี่ยโอเคครับหนึ่งนิ้วปัดขวาไป
ปฏิทิน กล้องแตะสองครั้งเพื่อเปิด
เจอแล้วครับ ปึ๊บปึ๊บ ตอนนี้เช็คก่อนว่าเป็นกล้องไหนรู้ด้วย
หน้าต่างดูรูปภาพ ปุ่มเลือกกล้อง ด้านหลัง
เป็นกล้องหลังครับผมแล้วผมลองส่องตัวเองนะครับปึ๊บ
ไม่มีการทำงานใบหน้าหนึ่งหน้าใกล้ขอบซ้าย
ใบหน้าหนึ่งหน้าอยู่กรอบ
กลาง
ใบหน้าหนึ่งหน้าอยู่กึ่งกลางแล้วอย่างนี้เอาเดี๋ยวผมเอียง
ใกล้ขอบซ้าย
อ้าวอันนี้ไม่ตรง
กึ่งกลาง
ใบหน้าหนึ่งหน้าอยู่กึ่งกลางแล้วถ่ายรูป ปึ๊บ ไปดูรูปกันครับ
หน้าต่างดูรูปภาพเอียงซ้าย
ไม่รู้สวยไหมครับเพื่อนๆช่วยดูแทนผมนะครับเพราะอันนี้คือการถ่ายจากคนตาบอดอย่างผมครับ ครับสวัสดีครับผมชื่อสิทธิโชควรอิทธินันท์นะครับผมทำงานอยู่ที่สถาบันคนตาบอดแห่งชาติเพื่อการวิจัยและพัฒนานะครับผมในตำแหน่งเจ้าหน้าที่ให้คำปรึกษาทางโทรศัพท์นะครับผมบริการหมอคอมที่สายด่วน1414ครับผม
ด้วยหลักพื้นฐานของการใช้อุปกรณ์ IT ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ สมาร์ทวอชสำหรับคนตาบอดแล้ว ฟีเจอร์ Screen Reader หรือว่าการให้ตัวเครื่องคอยออกเสียงมาบอกเราอยู่ตลอด
กำลังเปิดโฟลเดอร์การเงินการ งานกำหนดเองแล้ว
ว่ามีข้อความอะไรอยู่บนหน้าจอบ้างหรือว่าเรากำลังจะแตะไปที่ปุ่มหรือว่าเมนูอะไรบ้าง
เล ข้อความปฏิทินปฏิทิน รูปภาพกล้อง กล้อง 0606 หน้าต่างดูรูปภาพปุ่มเลือกกล้องภาพถ่ายบุคคลสู่คนใบหน้าหนึ่งหน้าใกล้ขอบซ้าย
คอยถามเป็นเสียงว่าคำสั่งอะไรต้องแตะหรือว่าต้องกดอะไรกี่ครั้งเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยครับ
ปึ๊บ อย่างผมตอนนี้ผมอยากจะ ผมขอแตะแล้วกัน
ข้อความไม่ได้ไลน์รายการใหม่ 80 รายการ
อ้าวไลน์ เนี่ยผมแตะไปที่
โฟลเดอร์การเงิน 8 แอป
การเงิน
รายการใหม่ 21 รายการ
โฟลเดอร์การเงินตัวนี้เป็นโฟลเดอร์ด้วยถ้าเราอยากจะเข้าไปในโฟลเดอร์การเงินเนี่ยผมจะต้อง1นิ้วแตะ2ครั้งที่ไหนก็ได้ผมไม่ต้องไปหาโฟลเดอร์การเงินนะครับผมแตะตึ๊ดๆ
กำลังเปิดโฟลเดอร์การเงิน การเงิน หัวข้อ
จริงๆพวกเราเองเนี่ย
แตะสองครั้งค้างไว้เพื่อเริ่มโหมดแก้ไขปัดขึ้นหรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดเอง
ใช้แอปพลิเคชันเกี่ยวกับการเงินเนี่ยเยอะเลย ทุกๆธนาคารกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตสักหนึ่งแอปที่ผมชอบคือโดยทั่วไปนะครับเขาก็อยากที่จะให้เราใช้งานเท่าเทียมคือ ทุกวันนี้เราเน้นของเรื่องของการเท่าเทียมใช่ไหมครับซื้อโน้ตบุ๊กเครื่องหนึ่งซื้อ MacBook เครื่องหนึ่งหรือซื้อ สมาร์ทโฟน iPhone เครื่องหนึ่งเนี่ยครับ Apple Watch เรือนหนึ่ง เราต้องใช้งานได้เท่ากันทุกคนไม่ว่าคุณจะครบบริบูรณ์คุณเป็นคนจนคนรวยหรือว่าคุณจะใช้งานเป็นมากน้อยแค่ไหน
คอมพิวเตอร์สมัยก่อนเนี่ยอย่างสมมุติเนี่ยเราซื้อคอมพิวเตอร์มาราคา 20,000 คนตาบอดซื้อคอมพิวเตอร์มายังไม่สามารถใช้งานได้ เมื่อก่อนจะต้องไปซื้อซอฟต์แวร์ที่จะทำให้คนตาบอดสามารถเข้าถึงคอมพิวเตอร์ได้ซึ่งต้องเสียเงินไปอีกประมาณ 20,000 30,000 เท่ากับว่าคนตาบอดจะต้องเสียเงิน 2-3 เท่า ถึงจะสามารถใช้งานอุปกรณ์เครื่องนั้นได้ สวัสดีครับ ผมจตุพลหนูท่าทองนะครับ ปัจจุบันเป็นหัวหน้าฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศ และสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนตาบอดมูลนิธิคนตาบอดไทยครับผม
คุณโจเป็นผู้พิการทางสายตาที่นอกจากจะเป็นหัวหน้าฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศและสิ่งอำนวยความสะดวกคนตาบอดมูลนิธิคนตาบอดไทยแล้ว เขายังเป็นโปรแกรมเมอร์ด้วยนะครับ เขาเคยร่วมพัฒนาระบบ screen reader เสียงภาษาไทยนะครับที่สามารถสื่อสารกับคนตาบอดไทยได้ ตั้งแต่ที่ยังเป็นยุคคอมพิวเตอร์ยังไม่มีสมาร์ทโฟนร่วมพูดคุยกับหน่วยงานต่างๆ ในการพัฒนาแอป ให้คนตาบอดสามารถเข้าถึงได้ และคุณโจเองยังเป็นแฟน Apple ตัวยงที่ใช้อุปกรณ์ของ Apple มาหลายอย่างมากๆครับ
เป็นคนที่มีอุปกรณ์ Apple ตั้งแต่เนี่ยครับตัว iPod iPhone iPad MacBook เนี่ยคนตาบอดซื้อมาก็สามารถใช้งานได้เลย AirPods นะครับก็ใช้งานได้เลยเนี่ยผมอยากเห็นแบบนี้มากกว่ากับทุกๆที่ว่าเวลาทำอะไรขึ้นมาแล้วมีผลิตเทคโนโลยีอะไรออกมา แล้วทำให้คนทุกกลุ่มสามารถเข้าถึงได้
ผมเข้าไปอบรมกับทางสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยเนี่ยครับ เจอพี่โจจตุพลนี่ด้วยครับเป็นวิทยากรสอนอยู่เลยครับแล้วก็เอา iPhone 4 มาให้ทุกคน2คนต่อ1เครื่องเนี่ยตอนนั้นงงมากเลยครับจับไปเจอปุ่มหลุมๆอยู่ปุ่มเดียว แล้วเอ๊ะ แล้วคนตาบอดจะใช้ยังไงแตะไปมันพูดแล้วก็พูดเสียงภาษาไทยด้วยพอมาอย่างเงี้ยปุ๊บโหโลกมันเปิดเลยแกะกล่องปุ๊บกดปุ่มเมื่อก่อนเป็นปุ่ม home ใช่ไหมครับ แกะกล่องปุ๊บกดปุ่ม power ให้เครื่องมันติดหรือเอาสายชาร์จมาเสียบก่อนให้เครื่องมันติดเสร็จแล้วต้อง set up อย่าเพิ่ง set up เพราะเรามองไม่เห็นกดปุ่มไอ home เนี่ยตึกตึกตึก3ครั้ง Voice over ที่เป็น Accessiblity หรือพอผมเข้าใจก็คือย้อนกลับไปว่าตัว Screen Reader ที่ใช้บนคอมพิวเตอร์เนี่ยมันมาอยู่บน iPhone มันมาอยู่บนมือถือเนี่ย พอมันมีเสียงทุกอย่างมันเดินได้เลยครับ
สวัสดี Setup. ภาษาไทย Button. เลือกประเทศ ไทย Button. ไทย Alert. ตั้งค่า
อย่างเช่น
Screen dim.
ถ้าสมมุติว่าเราจะใช้ Siri ในการให้ Siri เนี่ยนำทางเราไปที่ไหนอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็จะสั่งว่า นำทางไปมูลนิธิคนตาบอดไทย
กำลังหาเส้นทางไปที่มูลนิธิคนตาบอดไทย
ก็จะเป็นอย่างนี้เลย ถ้าเราเดินทางเขาก็จะบอกเราตามระยะทางไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ครับ
ก็จะช่วยให้เราไม่หลงทางด้วย
ถูกต้องครับแล้วก็
ก็เหมือนกับ
โดยเฉพาะที่ที่เราไม่เคยไปใช่ครับ
คนตาดี ฮะ
ครับ
เห็นเมื่อกี้จริงๆทั้งพี่หมอคอมทั้งพี่โจด้วยใส่ Apple Watch
ครับ
ใช้ Apple Watch ทำอะไรอยู่บ้างครับ
ส่วนตัวผมเป็นคนที่คือเมื่อก่อนเนี่ยผมจะน้ำหนักเยอะกว่านี้ครับ ส่วนตัวมีความต้องการอยากจะลดน้ำหนัก ตัว Apple Watch เนี่ยจะช่วยเตือนผมช่วย ไม่รู้ทั้งเตือนทั้งด่าทั้งว่าเลยครับ ก็ พอถึงเวลายืนถึงเวลาลุกขึ้นยืนแล้วเราก็ต้องยืนตามเขานะครับ วันนี้คุณออกกำลังกายได้ กี่แคลอรี่อะไรเงี้ยนะครับ คือพอมีตัวนี้ปั๊บเนี่ยมันทำให้เรา มีแรงผลักดันในการที่เราจะทำสิ่งนั้นให้ได้ตามเป้าหมายที่เขากำหนดไว้ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยหนึ่งเลย ช่วยผมในเรื่องของการออกกำลังกาย ที่มีความเป็นระเบียบขึ้น นะครับ จากที่ไม่ค่อยเป็นระเบียบทำบ้างไม่ทำบ้าง เดี๋ยวนี้ก็ทำทุกวัน นะครับ อันที่สองก็คือแน่นอนครับก็คือช่วยในการเวลามีข้อความเข้ามีข้อมูลมี LINE มี Facebook มี Messenger มีโทรศัพท์เข้าก็มีนาฬิกาอยู่ในมือแล้วก็สามารถที่จะใช้งานก็ได้ครับ แล้วก็เรื่องของ การวัดนะครับออกซิเจนในเลือด นะครับการวัด อัตราการเต้นของหัวใจอันนี้ผมก็ใช้อยู่ครับ เรื่องของการทำสมาธิอะไรเงี้ยครับ หายใจ วันละกี่ครั้งอันนี้ก็ใช้อยู่ครับ
นาฬิกาจับเวลา
นาฬิกาจับเวลาบางทีผมก็ใช้เวลาต้มไข่อะไรเงี้ยครับ
นาฬิกาโลก วอกกี้ทอกกี้สภาพอากาศ
Walkie Talkie เนี่ยผมก็ใช้เหมือนกัน ใช้กับเพื่อนที่มี Apple Watch เหมือนกันนะครับ
เสียงบันทึก สภาพอากาศ
สภาพอากาศ
หนังสือเสียง ออกกำลังกาย
เนี่ยครับออกกำลังกาย
อัตราการเต้นของหัวออกซิเจนในเลือด
ออกซิเจนในเลือดอย่างเงี้ยครับ
คนตาบอดไม่ได้ใช้แค่ฟีเจอร์พื้นฐานทั่วไปอย่างเดียวนะครับ แต่ว่ายังใช้งานทุกแอปพลิเคชันที่เราคุ้นเคยกันนี่แหละครับ
สบาย
แชทไลน์ส่งข้อความ พิมพ์ด้วยคีย์บอร์ดได้อย่างคล่องแคล่ว พิมพ์ด้วยเสียง อ่านข้อความใช้แอปธนาคาร
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ใช้แอปสั่งอาหารได้อย่างหลากหลาย ไม่แพ้คนตาดี แต่สิ่งที่ผมอยากรู้ด้วยก็คือคนตาบอดเล่นเกมบนมือถือไหม
ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าไม่ใช่ทุกเกม ที่คนตาบอดจะเล่นได้หนึ่งก็คือเป็นเกมที่มีการพัฒนาขึ้นมาให้มันสามารถเข้าถึงได้เนี่ยคนตาบอดจะสามารถเล่นได้ อันที่2ก็คือเป็นเกมที่พัฒนาขึ้นมาเฉพาะ กลุ่มคนตาบอดเลย อันนี้เขาก็จะไม่เน้นเรื่องของหน้าจอ แต่จะเน้นเรื่องของเสียงแทน นะครับ การใช้ เสียงซ้ายขวานะครับ เสียงรอบทิศทางอะไรเงี้ยครับเขาก็จะบอกว่าให้เราแตะบนหน้าจอยังไง สไวป์ซ้ายขวา หรือบนล่างหรือแตะกี่ครั้งอะไรเงี้ยนะครับ เพื่อทำภารกิจต่างๆในเกมนั้น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ ผมอยากให้หลายๆที่เนี่ยมีมุมมองเหมือนกับบริษัท Apple ที่คิดค้นอุปกรณ์ขึ้นมาแล้วคนทุกกลุ่มสามารถเข้าไปใช้งานได้หมดเลย เพราะฉะนั้นพอมันเป็นแบบนี้ปั๊บเนี่ย เราจะไม่ต้องกังวลเลยว่า ถ้ามันมีเทคโนโลยีใหม่ๆออกมาแล้วคนตาบอดจะใช้ได้ไหม ต้องมานั่งลุ้นกันว่าเราจะต้องไปทำอะไรเพิ่มไหม เราจะต้องซื้ออะไรมาเพิ่มไหมถึงจะสามารถทำให้เราใช้ได้ ถ้าสมมุติว่ามีอุปกรณ์ออกมา มีอะไรที่มันเป็นพวก IoT ต่างๆนะครับ ตู้เย็น เครื่องซักผ้า หรืออะไรก็ตามเนี่ย แล้วมันสามารถที่จะควบคุมโดยแอปพลิเคชัน และแอปพลิเคชันนั้นเนี่ย คนตาบอดสามารถเข้าถึงได้ เราก็สามารถที่จะทำอะไรได้เหมือนกับคนตาดีเลย อันนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากเห็น แล้วก็ส่วนตัวผมเลยเนี่ย ผมอยากขับรถครับ อนาคต เขาสามารถที่จะให้คนตาบอดสามารถที่จะทำใบขับขี่ได้ แล้วก็มีรถที่มันขับเคลื่อนแบบอัตโนมัติที่มันมีอยู่แล้วในปัจจุบัน แล้วก็สามารถที่จะเอามาใช้งานได้จริงในบ้านเราอย่างเงี้ยครับ อันนี้เป็นความฝันของผม คิดว่า น่าจะมีโอกาสนั้น ผมอยากฝากถึงนักพัฒนาสักนิดหนึ่งนะครับ ผมไม่อยากให้มอง ถึงคนกลุ่มใดเลย ผมแค่อยากให้มองถึงตัวเอง ทุกคนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยู่จนถึงวันที่เราสูงอายุ หรืออยู่จนถึงวันที่ เราแก่ตัวลงไปเนี่ย ทุกคนจะต้องมีความพิการอย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอน เพราะฉะนั้นเวลาเราคิดที่จะทำอะไรในวันนี้เนี่ย เราต้องคิดถึงอนาคตของเราในวันข้างหน้าด้วยนะครับ ผมเลยอยากฝากให้ทุกท่านเนี่ยนะครับ ที่เป็นนักพัฒนาช่วย ศึกษานะครับ เรื่องของการพัฒนาแอปพลิเคชันที่รองรับ เรื่องของ accessibility นิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเข้าใจว่าในทุกๆค่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Apple เองหรือทาง Android เองนะครับ เขาก็มีguideline ในส่วนตรงนี้อยู่แล้วนะครับ เรื่องของ UI Accessibility Guideline นะครับ อยากจะฝากให้ดูตรงนี้นิดหนึ่งนะครับสำหรับเรื่องของนักพัฒนาแอปพลิเคชันนะครับผม
และวันนี้ Apple ได้พรีวิวฟีเจอร์ใหม่ที่จะมาอยู่ในเมนู Accessiblity ของอุปกรณ์ Apple เพิ่มเติมอีกหลายฟีเจอร์ภายในปีนี้นะครับ เช่นฟีเจอร์ Door Detection หรือว่าฟีเจอร์การตรวจจับประตูครับ ใช้กล้องและ LiDAR ของ iPhone หรือว่า iPad ในการตรวจจับประตูนะครับ ว่าประตูอยู่ตรงไหน ประตูสีอะไร มีป้ายที่ประตูเขียนว่าอะไร ประตูนั้นเปิดอย่างไร เป็นมือจับ เป็นแบบเลื่อน เป็นแบบหมุน หรือว่าเป็นแบบผลักนะครับ เพื่อให้คนตาบอดสามารถเข้าได้ถูกประตู ถูกที่ แล้วก็สามารถเปิดประตูได้เองครับ หรืออย่างบน Apple Watch ก็จะเพิ่มฟีเจอร์ Quick Action ให้ควบคุมได้ง่ายขึ้น และเพิ่มฟีเจอร์ Apple Watch Mirroring เอาหน้าจอ Apple Watch มาอยู่บน iPhone ที่มีพื้นที่ใหญ่กว่า คนที่มีอุปสรรคด้านการแตะ มือสั่น หรือว่าสายตาเลือนราง ก็สามารถใช้ฟีเจอร์บน Apple Watch ได้คล่องมากขึ้นครับ และพัฒนาระบบ Live Captions สำหรับผู้ที่มีปัญหาการได้ยิน ให้สามารถอ่านพวกข้อความเสียงได้ ด้วยการขึ้นซับไตเติลแบบสดๆ บนหน้าจอ ที่จะ work กับการทำวิดีโอคอลเช่น FaceTime อีกด้วยครับ แสดงผลชัดเจนเลยนะครับว่าใครพูดประโยคอะไรกันแบบสดๆ ต่อให้ไม่ได้ยินก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อการสนทนาครับ ส่วนฟีเจอร์ Screen Reader หรือที่ Apple เรียกว่า Voice Over ก็จะเพิ่มการรองรับอีก 20 ภาษาภายในปีนี้ด้วย ส่วนภาษาไทยของเรารองรับอยู่แล้วมาหลายปีแล้วนะครับ และนี่ก็คืออัปเดตนะครับจากวัน GAAD ครับ Global Accessibility Awareness Day 2022 นั่นเองครับ ถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้อัปเดตจากทางฝั่ง Apple เป็นหลักนะครับ แต่ว่ายักษ์ใหญ่ทางด้านเทคโนโลยีนะครับ บริษัทเทคโนโลยีหลากหลายแห่งทั่วโลกเนี่ยก็ได้ให้ความสำคัญนะครับกับฟีเจอร์ Accessiblity เพื่อที่จะให้ผู้พิการทั่วโลกนั้น สามารถเข้าถึงเทคโนโลยีได้อย่างเท่าเทียมที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นั่นเองครับ ผมอู spin9 ครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ